สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในวิธีการทำผัดกะเพราค่ะ ก็คือมาม่าผัดกะเพราหมูสับค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆเลย แล้ววันนี้เราทำแค่1จานเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะใช้เป็นพริกเม็ดใหญ่หั่นซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเหลือง แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ ต่อไปค่ะก็คือกะเพราค่ะ ก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ และมาดูขั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดก่อนค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ ความละเอียดเราก็จะเอาที่เท่านี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้มาม่าเราใช้แค่1ซองเท่านั้นค่ะ มาม่าก็ทั่วไปเลยนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เราเทน้ำร้อนลงไป เราก็จะทิ้งเขาไว้สักประมาณ 2-3 นาทีค่ะ และวัตถุดิบต่อไปนะคะ ก็คือหมูสับค่ะ ก็ใช้แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่ใช้เยอะเพราะว่ามาม่าแค่ซองเดียว ผัดแค่จานเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วนี่ก็คือมาม่าที่แช่ไว้2นาทีนะคะ แล้วก็รินน้ำออกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ เราก็จะใส่พริกกับกระเทียมลงไป ก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้พอพริกกับกระเทียมทรงกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หมูสับลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราก็จะผัดไปจนกว่าหมูสับของเราจะสุกค่ะ ตอนนี้หมูสับของเราก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นใส่เส้นมาม่าลงไป ใส่เส้นมาม่าลงไปนะคะ ก็ปรุงรสชาติเลย ใส่ซอสปรุงรสลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็ซอสหอยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ส่วนใครที่ชอบเป็นผงปรุงแล้วก็ผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครชอบเส้นยาวๆนะคะ ไม่ชอบเส้นแบบขาดๆนะคะ ก็ผัดอย่าใช้ ตะหลิวเนี่ยตัดเส้นเขานะคะ แต่ถ้าใครชอบเส้นสั้นๆ ก็ใช้ตะหลิวค่ะ ตัดเส้นให้เขาสั้นๆลงได้อีกค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ ใส่พริกลงไปแล้วก็ใส่กะเพราลงไปค่ะ พริกสีเหลืองนะคะ ก็ช่วยแต่งสีสันให้สวยงาม กะเพราก็ถ้าใส่มากนะคะ ก็หอมมาก ใส่น้อยก็หอมน้อยค่ะ วันนี้เราใส่ออกจะเยอะนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าแค่พอใบกะเพราสลดลงไปเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนตรงนี้จะไม่ผัดนานนะ ตอนนี้ใบกะเพราก็สลดลงไปแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับผัดกะเพรา จากนั้นก็ปิดแก๊สค่ะ และเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ จัดเสิร์ฟนะคะ ใส่ในจานเรียบร้อย แล้ววันนี้เราจะรับประทานกับแตงกวาด้วยค่ะ ก็เรียงแตงกวาไว้ที่ข้างจานเลยค่ะ แล้วนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับมาม่าผัดกะเพราหมูสับค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ